พอดีว่างๆ ตั้งใจจะไปเดินเล่นในสวนมะม่วง แต่ปรากฏว่ามาเจอเม็ดตาลนะครับ เม็ดตาลจากลูกตาลน่ะที่มันหล่นอยู่เต็มไปหมดเลยครับเคค้าเคค้าเนี่ย มันเริ่ม งอก <laughs> มันเริ่มงอกเป็นต้นให้เห็น นะครับ แบบนี้แบบนี้เนี่ย ก็เลยทำให้นึกถึงบรรยากาศ ตอนเด็กๆ เพราะเม็ดตาลที่งอกๆอยู่เนี่ย มันสามารถกินได้ ยังไงมาดูครับ ซึ่งเราจะเรียกว่าจาวตาล เดี๋ยวลองมาดูครับ จาวตาล ที่เกิดจากการงอกของเม็ดตาลอ่ะ มันเป็นยังไง แล้วรสชาติมันจะเป็นยังไง แล้วที่นี้เม็ดตาลแข็งเก๊ะขนาดนี้ ทำยังไงถึงจะได้กินเนื้อใน ทำยังไงถึงจะได้กินจาวข้างในครับ ก็ต้องโบ๊ะไงครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับ การโบ๊ะลอนตาลเนี่ยจะต้องใช้คนที่ชำนาญในการโบ๊ะเท่านั้นถึงจะได้กิน เพราะถ้าไม่งั้นนะครับ แทนที่จะได้กินเนื้อในอาจจะได้เลือดแทน อย่างอาจารย์เคียงเนี่ยจริงๆเราไม่ได้ชำนาญในการโบ๊ะนะครับ แต่พอจะโบ๊ะได้กินอยู่ <laughs> ลองดูนะครับ ต้องระวังทุกวินาทีนะครับ ละสายตาไม่ได้เลย บางคนบอกโบ๊ะยากโบ๊ะเย็นโบ๊ะทำไมไม่ซื้อกินล่ะ มันไม่มีขายตามท้องตลาดนะครับ และอย่างนึงถึงจะมีขายในท้องตลาด ซื้อกินมันก็ไม่ได้บรรยากาศ มันไม่เหมือนโบ๊ะด้วยมือครับ หลังจากที่โบ๊ะไปได้พักใหญ่ๆ จนกระทั่ง มืออาจารย์เคียง พองไปแล้ว แบบนี้ เราก็ได้เม็ดในตาลนะครับ แบบนี้ กินได้ยัง ยังครับ อันนี้เป็นแค่ขั้นตอนที่2จะต้องมีขั้นตอนที่3ครับ ถึงจะได้กิน เรามาดูเลยครับว่าขั้นตอนที่3เป็นไง นี่เป็นขั้นตอนที่3ครับ โบ๊ะเบาๆอีกครั้งหนึ่ง เผื่อ เอาเนื้อในสีขาวๆแบบนี้ เพื่อที่จะได้เอาเนื้อในสีขาวๆแบบนี้ออกมา หนึ่งลอนที่หนึ่ง ลอนที่สอง ขั้นตอนที่3เนี่ยต้องค่อยๆเตาะครับ โบ๊ะไม่ได้ต้องค่อยๆเตาะเพราะไม่งั้นมัน หลอดมันจะฉีก ไป นี่หน่อยเดียวเอง ต้องค่อยๆเตาะ นี่ และแล้วเราก็ประสบผลสำเร็จจนได้ จาก20กว่าเม็ดครับ ตอนนี้เหลือแค่10อันเองครับ จาวตาลเนื้อขาวๆสวยๆรอให้คุณได้ชิมอยู่ต่อหน้าเราครับ มาชิมกันเลยดูซิว่ารสชาติเป็นยังไง เนื้อขาวๆ แน่นๆ นุ่มๆ หลายปีแล้วที่จันเคียงไม่ได้มีโอกาส ได้กินจาวตาลเลย เพราะมองข้าม ไป อะไรที่มันอยู่กับเรามาตั้งแต่เด็กบางทีเราก็มองไม่เห็นคุณค่ามัน แต่พอได้กลับมาชิมอีกครั้งหนึ่งครับ ทำให้นึกถึงบรรยากาศ ตอน เด็กๆครับ อยู่ใกล้ๆหาง่ายๆแต่การที่จะมีโอกาสได้ชิมไม่ใช่เรื่องง่าย ใครอยากชิมนะครับ มาได้ที่บ้าน จันเคียง แต่บ้านจันเคียงยังมีต้นตาลให้เห็นเยอะยังมีต้นตาลให้เห็นนักหนา ฉะนั้นเมื่อมีต้นตาล ก็จะมีลูกตาล แล้วก็จะมีโอกาสได้กินจาวตาล ทีนี้แต่ละจาว รสชาติจะไม่เหมือนกันบางจาวมันงอกอยู่ใกล้น้ำรสชาติก็จะไปอย่างหนึ่งแต่บางจาวมันงอกอยู่บนแห้ง ก็จะไปอย่างหนึ่ง ที่อยู่ใกล้น้ำ จะกรอบ แต่ที่อยู่บนแห้งจะเหนียวนึบ บางคนที่มีจินตนาการมากไปกว่านั้น พอโบ๊ะได้อย่างนี้แล้วเขายังไม่กินครับ แต่เขาจะเอาไปเชื่อม ซึ่งจริงๆแล้วจานเคียงก็ทำได้ แต่ แขนนี้ก็นักหนาสาหัสอยู่แล้วมือพองไปแล้ว ไม่ทำแล้วครับเชื่อมไม่ทำแล้วลอยแก้วกินอย่างเงี้ยสดๆก็ได้บรรยากาศไปอย่างหนึ่ง เดินไปเดินมาแค่คะไปเจอเข้าก็เลยนึกขึ้นได้ ว่าเด็กรุ่นใหม่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จักแล้วไม่เคยกินละ จานเคียงก็เลยเอามาสาธิต นี่แหละ เหมือนเตือนสติเราไปในตัว ว่าบางครั้ง เราไขว่คว้าหาสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวกันมากจนเกินไปจนลืมเห็นคุณค่าของสิ่งที่อยู่ใกล้ตัว อ้าวผิดคิวไร ผิดคิวแล้ว ไอ้ฮาเด็ก เดี๋ยว